ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเค้กวานิลาเนื้อสปันกันนะคะ ทำง่ายๆค่ะ แล้วก็เนื้อฟูนุ่มนะคะ ไม่ต้องมาเสียเวลาแยกไข่ขาวไข่แดงนะคะ เรามาลงมือทำกันเลยค่ะ อุปกรณ์นะคะ ไข่ไก่สามฟองค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายเจ็ดสิบห้ากรัมนะคะ แล้วก็แป้ง แป้งเค้กนะคะเจ็ดสิบห้ากรัมค่ะ ผงฟูหนึ่ง หนึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็นมสดยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ นมสดห้าสิบกรัมค่ะ แล้วก็น้ำมันพืชห้าสิบเจ็ดกรัมค่ะ แล้วมีวานิลานะคะสองช้อนชาค่ะ แล้วก็ เอส พี สิบเอ็ดกรัมนะคะ ค่ะ เรามาทำกันเลยค่ะ ค่ะ เทส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ น้ำตาลทรายเจ็ดสิบห้ากรัมค่ะ นมสดห้าสิบกรัมนะคะค่ะ วานิลาสองช้อนชานะคะ แล้วก็แป้งซึ่งผสมกับผงฟูแล้วนะคะ แล้วก็ร่อนค่ะ ค่ะ ร่อนแป้งให้เนื้อละเอียดนะคะ ค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วใช้หัวตะกร้อคนให้เข้ากันก่อนนะคะ เวลานำเข้าไปในเครื่องตี แป้งจะได้ไม่ฟุ้งกระจายนะคะค่ะ ใส่สารเสริม เอส พี สิบเอ็ด กรัมนะคะ แล้วก็ตี สปีดสูง ห้านาทีค่ะ ค่ะ ครบสามนาทีแล้วเราก็มาปาดขอบอ่างอีกทีนึงนะคะ ปาดขอบอ่างอีกครั้งหนึ่งค่ะ ให้สังเกตว่าเนื้อแป้งของเรา ไหล เป็นทางเป็นสายอย่างนี้นะคะ แสดงว่าใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นเราก็ตีสปีดต่ำค่ะ แล้วก็เทใส่ถ้วย Cupcake แล้วนะคะ ได้สิบห้าถ้วยพอดีค่ะ แล้วก็จากนั้นเราก็จะมาทำ ไป อบที่เตาอบนะคะ ซึ่งก่อนที่เราจะอบเราต้องวอร์มเตาก่อนนะคะ วอร์มเตาประมาณสิบนาทีค่ะ ค่ะ เมื่อครบสิบนาทีแล้วเราก็จะเอาเข้าตู้อบนะคะ อบประมาณ ยี่สิบนาทีค่ะ แล้วก็ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศาค่ะ ค่ะ ค่ะ อบครบยี่สิบนาทีแล้วนะคะ แล้วก็จะเอาออกค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เห็นไหมคะ เนื้อเค้กจะฟูนุ่มมากค่ะ นะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องมะดารักแฟมิลี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ